เชอร์เบอรี่เหรอบ ลูเบอรี่
วันนี้เราจะมาเก็บผลไม้กับพี่สาวคนสวยนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าลูกอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
อร่อยมาก
แต่บากยอบอกเรียกว่าอะไรนะคะพี่สาว
กุบาซาค่ะ
กวาซา
กุบาซาแล้วก็เนื้อหมูปรุงค่ะ
อ๋ออร่อยไหม
อร่อยมากเลยค่ะ หวานซะด้วย
นี่ค่ะ เป็นผลไม้ป่าค่ะ มันจะมี มันจะเป็นแบบนี้นะคะ
เขาเรียกว่าเชอรี่ด้วยนี้หรือเปล่า
เขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่สาว
เชอรี่เชอรี่ด้วย
เชอรี่เหรอคะ ไม่ใช่ มันจะออกคล้ายๆบลูเบอร์รี่ใช่ไหม หรือว่าอะไรวะ
เหงื่อก็ออกเต็มหน้าเต็มตานี่กำลังกินอันนี้อร่อยอะไรอยู่
นี่ไง กำลังกินอะไรอะไรอยู่นะคะ พี่สาวคนนี้นะคะ
หน้าโลได้ไหมคะ
อันนี้ก็คือวิธีการเก็บของพี่สาวนะคะ อร่อยไหมพี่สาว
อร่อยมาก หวานซะด้วย
ตอนเด็กๆพี่สาวเคยมากินใช่ไหม
เคยมากินค่ะมากับยายด้วย
แล้วเป็นยังไงคะรสชาติ
รสชาติอร่อยมาก
ต่างกับตอนนี้ไหมพี่
ตอนนี้มันไม่ ตอนนี้มันไม่สวยเหมือนปีเมื่อสมัยก่อนเมื่อสมัยที่พี่เป็นเด็ก ตอนที่
พี่มาเก็บตั้งแต่สมัย
ตั้งแต่ที่อืม
ตอนเป็นเด็กๆแล้วใช่ไหมคะ
มันตั้งแต่ตอนเป็นเด็กๆมากับคุณยายคุณยายตายไปหมดแล้วตอนเนี้ยไม่มีใคร อยู่กับลูกหลานเลย
อืม
อันนี้มันยา
จะเป็นจะเด็กช่วงนี้แหละเนาะ
อันนี้มันยังไม่กบโพนะ
อืม
แค่สุดเฉยๆอืมถ้า
อืม ถ้ากบโพนี้จะจะหวานกว่านี้ใช่ไหม
ถ้ากบโพนี่มันจะใหญ่แล้วมันจะหวานกว่านี้
อ๋อ
มันจะ อืม ปลาโลปูนี้จะคือทำไม
นี่นะคะจะเป็นผลไม้ที่เรากินกันนะคะ ทุกคนก็จะมันเด็กกินกันนะคะ
กินกินผลไม้ก่อนสิคะค่ะ
มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ
มันจะเป็นกุบะเอ๊ะ
แต่ไม่รู้ว่าคนคนทาภาคเหนือเขาจะเรียกยังไง
มันก็เรียกว่า
ภาษาไทยอ่ะพี่สาว
เขาก็เรียกว่า ผลไม้เหลือๆ
ผลไม้เหลือๆอ๋อ
<laughs>